ช่วงเช้าวันที่ 7 สิงหาคม 2557 ที่ผ่านมา สถาบันบริการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ กับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม และสภาอุตสาหกรรมภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ โดยอาจารย์รัชตะเชื้อวิโรจน์ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาบุคลากรและกายภาพ กล่าวต้อนรับ และรองศาสตราจารย์ดนุวัฒน์เพ็งอ้น ผู้อำนวยการสถาบันบริการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี ซึ่งได้รับเกียรติจากนางอัชกาศรีบุญเรือง อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ให้เกียรติกล่าวเปิดและร่วมลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการร่วมมือในการที่จะพัฒนากลุ่มการผลิต ภายใต้โครงการรวบรวมกลุ่มและเชื่อมโยงอุตสาหกรรมการพัฒนากลุ่มอุตสาหกรรมชา จังหวัดเชียงราย และการพัฒนากลุ่มกล้วยอินทรีย์จังหวัดพิษณุโลก หลังจากนั้นอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้มอบใบประกาศแก่เกษตรกรที่ผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา NOP จำนวน 18 ราย และกลุ่มแปรรูปกล้วยอินทรีย์ 4 ราย สุดท้ายได้ร่วมกันเปิดป้ายห้องปฏิบัติการที่ผ่านการรับรองความสามารถห้องปฏิบัติการตามมาตรฐาน ISO IEC 17025 2005 ซึ่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้จัดทำห้องปฏิบัติการบริการตรวจวิเคราะห์สินค้าทางการเกษตร เพื่อเป็นการตรวจสอบย้อนกลับผลผลิตทางการเกษตร และพัฒนางานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไป
ตรงนี้ก็อยากจะฝากเรียนนะคะท่านผู้ประกอบการคงไม่ใช่เฉพาะชาหรือกล้วยในวันนี้นะคะยังมีโอกาสอีกมากที่เราจะปรับเป็นอาหารหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะซึ่งทางกรมยินดีที่จะสนับสนุนนะคะเพราะฉะนั้น ใน โอกาสนี้ดิฉันก็ขอแสดงความชื่นชมนะคะสำหรับกลุ่ม การผลิตที่ได้รับรองมาตรฐาน USDA for Organic มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของยุโรปและมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ไอคอมนะคะซึ่งท่านนี้ก็ ถือว่าเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ในระดับสากลนะคะแล้วก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ มีการต่อยอดหรือมีการพัฒนากลุ่มการผลิต ให้แก่กลุ่มอื่นๆที่สนใจต่อไปในอนาคตนะคะค่ะขอขอบคุณค่ะ